สุดยอดเหรียญหายากในตำนานเหรียญหลวงพ่อหลุ่น9ยอดนะครับสิ่งแรกนะเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญข้างกระบอกนะครับแล้วก็มีแต่งขัดข้างนะครับคุณดูอย่าให้บวมเหรียญไม่บวมเห็นไหมครับหน้าเหรียญคมชัดนะครับจมูกหลวงพ่อเนี่ยโอ้โหได้แค่นี้ถือว่าดีแล้วนะครับดูนะครับหน้าลึกตาท่านเนี่ยลึกมากเห็นไหมครับกลมเป็นหลุมลึกลงไปเม็ดพระศกเม็ดประคำนะครับนูนเลยนะครับผิวเหรียญตึงเห็นไหมครับเหรียญตึงนะครับตัวหนังสือต่างๆเนี่ยนะครับมันเป็นสันคมเห็นไหมครับเหรียญในขอบต้องตั้งนะขอบต้องไม่ล้มนะครับเวลาเราเอียงเหรียญดูนะครับเราจะเห็นเลยนะเส้นขนแมวมันขึ้นเส้นแตกนะครับก็จะมีแตกตรงนี้นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางตรงนี้นะครับเส้นตีสเกลแม่พิมพ์เห็นไหมครับขึ้นไปถึงบนหัวนี่ก็มีนะครับตรงนี้แตกนะครับตรงนี้แตกนะครับเส้นแตกตรงนี้ต้องคมเส้นแตกตรงนี้ต้องคมนะครับเส้นแตกตรงข้างอุนี้ต้องคมเส้นแตกข้างบนนี้เส้นแตกที่ต่อจากตรงนี้ต้องคมนะครับทุกอย่างต้องคมนะเม็ดตรงนี้ต้องคมชัดรายละเอียดพวกนี้ต้องเป็นสันแท่งคมนะครับพลิกหลังมาเนี่ยท่านต้องดูตัวยันนะครับจะเป็นแท่งคมชัดนะครับตัวหนังสือโดดเด่นนะครับของแท้จะโดดเด่นแบบนี้จะไม่ตื้นเบอร์ไอ้แท้สึกๆก็เยอะนะครับแต่ว่าของเก๊ส่วนมากจะไม่ทำสวยแบบนี้นะครับเส้นแตกตรงนี้เนี่ยคมชัดมากนะครับเม็ดพวกนี้คมชัดนะครับตัวยันคมนะครับเส้นวงกลมตรงกลางนี่นะครับโอ้โหเป็นสันเลยแล้วหูเชื่อมนะครับอันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นการสังเกตว่าอันนี้เดิมจริงๆนะครับเห็นไหมเป็นรอยลวดเลยนะครับมาดูข้างหน้านะครับมาดูข้างหน้าห่วงเชื่อมไหมเชื่อมนะครับนี่คือเหรียญหลวงพ่อหลุ่น9ยอดนะ